เรามาต่อรีวิวที่2กันดีกว่า มาเริ่มที่ดวงตาอยู่ใช้คอนซีลเลอร์เพื่อให้ ตัวอายแชโดว์เราติดทนนานทั้งคืนนะคะ เป็นของ Laura Mercier คอนซีลเลอร์ที่ตานะคะ เป็นการปกปิดดวงตาที่ หมองคล้ำของเราด้วย เพราะว่าสำหรับผู้หญิงที่แต่งหน้าทุกวันทุกวัน มันจะเกิด ความดำคล้ำขึ้นได้เล็กน้อย แล้วแต่การดูแลของแต่ละบุคคลนะคะ นี่ แล้วก็จะมาลงตัว เบสพื้น เบสจะลงของ Intuit ตัวนี้นะ ลงเบสให้ดวงตา จะลง ตรงโหนกคิ้วนะคะ นี่ ถึงมันจะ เห็นดวงตาเราจะสว่างขึ้นนะคะ จากนั้นลงตัวเบส ก็คือจะใช้ตัวนี้เป็น palette ง่ายๆ ไม่ต้องไปซื้ออะไรที่มันแพงๆ แบบพวก Naked 1 Naked 2 เป็นพันสองพันไม่จำเป็นเลย อันละ100-200ก็ทำให้เราสวยเด้งได้ ถูกปะ ก็ลงเบสสีเนื้อนะคะ ลงที่เปลือกตาทั้งหมดเลย อย่างนี้ จากนั้นเราจะมาคัดเบ้ากัน ขอใช้แปรงนิดนึง คัดเบ้าโดยใช้สี โทนอ่อนก่อนนะคะ นี่เป็นใช้ของ เคส โทนอ่อนนี้ แล้วก็เคาะเคาะเคาะ ให้มันฟุ้งออกมานิดนึง สีจะได้ไม่เข้ม มาก เป็น V shape นะคะ คัดเบ้าไปเลย เป็น V shape อย่างนี้นะคะ แล้วก็ เราจะใช้แปรงที่มันหัวใหญ่ขึ้นนี้ ใช้สีเดิมนะคะ เคาะเคาะ คอนทัวร์ให้มันเข้ากันนะคะ เกลี่ยไปตามรูปเบ้าตาของเราเลย เหมือนเล่นระบายสีอะ เราอย่าไปแบบเกรงมากกับการแต่งหน้า มันจะดูไม่ธรรมชาติ เกลี่ยลงมาข้างล่างด้วย นี้เห็นไหมตาเริ่มมีมิติขึ้นมานะคะ ตาเริ่มโตขึ้นมานิดนึง เพราะฉะนั้นอยากได้โตมากกว่านี้อีก เราจะใช้สีเข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งของเคส เหมือนกัน สีมันจะเข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง แตะแตะเคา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 ะ แล้วก็ เติมที่ V shape ของเราอีกชั้นหนึ่ง เกลี่ยลงมาที่ใต้ตาด้วยนะคะ ใต้ตาเนี่ยเกลี่ยลงมาแค่ครึ่งนะคะ มาแค่กลาง นี้ เรียบร้อย ตาดูโตขึ้น มากๆ จากนั้นไม่เป็นการเสียเวลา เราจะ ลง กึ่งกลางตา หญิงจะใช้เป็น ตัวนี้สีออกชมพูชมพูนิดนึงนะคะ เพื่อตาเราจะได้ไม่ดุมากเกินไป แตะลงไปที่กึ่งกลางตาให้มันวิ่ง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  เวลาเราแบบเริ่มกระพริบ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  แล้วก็ ไม่เป็นการเสียเวลาหญิงจะลง อายไลเนอร์ เป็นของเคส เป็น Magic Eyeliner ของเคสนะคะ เห็นว่าหญิงจะใช้เคสค่อนข้างเยอะเพราะชอบ ลงเลยเลย ดูว่าดวงตาจะดู กรีดอายไลเนอร์แล้ว ให้ชิดขอบตามากที่สุด อย่าให้มันขึ้นมาเยอะนะคะ นะ ก็ เราจะใช้ดินสอเขียนอายไลเนอร์เพื่อเขียน inner ของดวงตานะคะ หญิงใช้เป็นของ อะไรเนี่ย Maybelline ตัวนี้ ลองใช้ดูเพราะว่าใช้ ลองซื้อแบบราคาไม่แพงมาดูแต่มันก็ค่อนข้าง work นะคะ เขียน inner เข้าไปเลย เขียนข้างในตานะคะ เพื่อไม่ให้ดวงตามันขาวๆของเราอะเปลือกตาขาวๆโผล่ออกมา มันจะน่ากลัวมาก เขียนข้างล่างด้วย เขียนมา กรีดมาหมดเลยนะคะ เพราะกลางคืนเราเน้นที่ดวงตา นี่ โอเค คมหรือยัง มันก็คงระดับหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ หญิง ยังไม่เรียบร้อย ใช้แป้งขนเล็ก แป้งตัวนี้ สีที่มันสีเข้มๆมันนะคะ นะ แล้วก็ เกลี่ยข้างล่างอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้มันดู ตั้งใจเขียนอายไลเนอร์เกินไปให้มันดูฟุ้งๆออกมานะคะ นี่ โอเคเลย เรียบร้อย ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู วิธีการติดขนตา ไม่เอาดีกว่า เราจะมาดู การแต่งหน้าคนละซีก ติดขนตาเอาไว้รีวิวต่อไปดีกว่าเนอะ เพราะมันจะเสียเวลาค่อนข้างนาน เราไปดูคลิปต่อไปกันดีกว่าว่า แต่ละซีกมันแตกต่างกันมากมายแค่ไหนนะ